วงการสะเทือน นักข่าวดังลั่นสื่อช่องใหญ่ เตรียมเปลี่ยนมือคำใบ้มาเต็ม กลายเป็นโพสต์ที่ได้รับการแชร์ต่อหนักมากสำหรับโพสต์ของนายอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงผู้ประกาศข่าวทางช่องวัน 31 ทาง Facebook ว่า สงสัยข่าวลือจะเป็นจริง สื่อช่องใหญ่เปลี่ยนมือ ซึ่งมีชาวเน็ตหลายรายเข้ามาคอมเมนต์ใส่ใจจำนวนมาก โดยหลายรายให้คำใบ้ชี้เป้าเอาไว้ด้วยอย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณตัวอย่างเม้นเช่นใบ้ให้ช่องมากสีที่มากกว่า 7 แต่ไม่ถึง 9 บอกแค่นี้นะเดียว จะเดากันถูกหน้าหมายถึงเปลี่ยนผู้บริหารคนใหม่ ช่องกี่สีครับและอื่นๆ
ชาวเน็ตไม่ต้องห่วงไม่ได้กินอาหารหมาจากอดีตคู่รักคู่นี้แน่นอน สืบเนื่องจากประเด็นร้อนของจูนเพ็ญชุลีและหนุ่มกะลาที่ทั้งคู่เลิกกันแล้ว ต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ดีที่ของลูกสาว แต่ล่าสุดเมื่อฝ่ายชายโสดอีกครั้ง ก็ถูกจับตาว่าจะมี return หรือไม่ โดยแม่จูนไลฟ์สดคุยกับชาวเน็ตสนุกสนานมีบางช่วงบางตอนมีคนถามแม่จูนว่ามีโอกาส จะกลับไปคืนดีกันไหมแม่จูนบอกว่า ไม่มีค่าเป็นแบบนี้ดีแล้ว ถ้ายังอยากเป็นครอบครัวอยู่ไม่อยากบอกเลย เราไม่ต้องอยากก็ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้ว วันที่เราไปเคลียร์กันเรื่องหย่าและเราไปเคลียร์กันเรื่องอื่นด้วยไปฟ้องเรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายไปหย่ามันก็ไม่ใช่ เรารู้อยู่แล้ว เราก็เตรียมไว้อยู่แล้วอย่างนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ พร้อมบอกว่าไม่ได้กินอาหารหมาแน่นอน ไม่ต้องห่วงเป็นแบบนี้บางทีมันคุยกันสบายใจกว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว ไม่ใจอ่อนแล้ว